อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ยื่นฟ้องอธิบดี ดี เอส ไอ หลังถูกกล่าวหามีส่วนพัวพันกรณีการหักหัวคิวแรงงานไทยไปทำงานในฟินแลนด์ นายสุชาติชมกลิ่นรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เข้ายื่นฟ้องข้าราชการกรมสอบสวนคดีพิเศษ ที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง จากกรณีที่ ดี เอส ไอ แถลงข่าว แจ้งข้อกล่าวหาอดีตรัฐมนตรี และผู้บริหารกระทรวงแรงงาน มีเอี่ยวค่าหัวคิว ส่งแรงงานไทยไปเก็บผลไม้ป่าที่ประเทศฟินแลนด์ นายสุชาติกล่าวว่า วันนี้เป็นการมาใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ เพื่อปกป้องตนเอง โดยยื่นฟ้องต่ออธิบดี ดี เอส ไอ ที่เซ็นเอกสารในขณะนั้น รักษาการอธิบดี ดี เอส ไอ คนปัจจุบัน และผู้อำนวยการกองคดีค้ามนุษย์ ในข้อหามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ อีกทั้งกรณีที่ ดี เอส ไอ ออกมาแถลงข่าว ก็ส่งผลให้ตนเองและครอบครัวได้รับความเสียหาย แม้จะไม่ได้มีการเอ่ยชื่อในการแถลงก็ตาม
แล้วเรื่องของผมปปชรับเรื่องหนึ่งพฤศจิกายนเป็นหน้าที่ของปปช ไม่ใช่หน้าที่ของเขา ถ้าคุณคิดว่าผมผิดคุณส่งเรื่องไปหน่วยงานที่รับผิดชอบตามรัฐธรรมนูญ ผมก็ต่อสู้ในความเป็นจริงในกระบวนการศาลของปปช แต่ไม่ใช่คุณมาแถลงข่าวใส่ร้ายกล่าวหา ผมถามว่าความยุติธรรมมันเกิดขึ้นได้ยังไงอย่างนี้ถ้าคุณอยู่ในกระทรวงยุติธรรม แล้วมีความยุติธรรมกับพี่น้องประชาชนแม้กระทั่งตัวผม ผมถามว่า แล้วใครจะต่อสู้ให้พี่น้องประชาชน